ทีนี้เรามาดูว่าเรารู้ได้ยังไงว่าหน้าเนี้ยมันคือเงินต้นนะคะ มันก็จะแบ่งจำนวนงวดฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือ อันนี้เป็นการลีสซิ่งกับบริษัทไทโอลิกลีสซิ่งนะคะ ซึ่งก็จะแบบว่าไม่ใช่ธนาคารเนาะะเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็คืออันนี้คือจำนวน เงินงวดต่อเดือน สองห้าเก้าสามศูนย์ศูนย์ แล้วก็จะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านี้เดือนละ หมื่นแปดพัน ทีนี้เงินต้นของเขามันคือ สิบเอ็ด ล้านค่ะ เงินต้นมันคือ สิบเอ็ด ล้าน คิดว่าอันนี้เป็นราคารวมแวตนะคะ รู้ได้ไงว่าเป็นราคารวมแวตหรอ เราก็เอา สิบล้าน แปดแสนเก้าหมื่นหกร้อยตั้งบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้เท่านี้พอดีเลยคือ สิบเอ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท มันเป็นราคารวมแวต ทีนี้เขาก็จะตัดเงินต้น ตัดเงินต้น ที่เป็นรวมแวตออกมา ลบ สองห้าเก้าสามศูนย์ศูนย์ ก็จะเหลือ เหลือลงมาเรื่อยๆ ซึ่งลบตรงนี้แล้วก็ต้องลบแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ลบ หนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดห้า ตรงนี้ทีละงวดลดลงมาเรื่อยๆ นี่คือเงินต้นนะคะ